ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
เอาน้องยานทักทายพี่น้องไปก่อนเดี๋ยวสักครู่ลุงสนามหลวงจะเข้าสายมา
ค่ะ ก็ ค่ะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็ให้คุณลุงสนามหลวงเข้าเลยแล้วกันนะคะเพราะว่ามันก็4 ทุ่มแล้วนะคะให้พี่ขุนทองกับลุงสนามหลวงรับช่วงต่อกันเลยนะคะ
พี่น้องเตรียมพรมแดง
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผมครับผมท้ายรายการจะมีดนตรีปิดท้ายนะครับ
ประสงค์นิกรที่รัก ข้าพเจ้าอยากจะ ชี้แจงให้ ประสงค์นิกรทั้งหลายได้รับทราบ ถึงความไม่สบายพระทัยของข้าพเจ้า ปัจจุบันได้มีอริราชศัตรู มาทำการข่มขู่คุกคามจริง จากคนบางคน ที่ไม่หวังดีต่อประชาชน โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นผู้นำรวมทั้งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ สุรจุลานนท์ และองคมนตรีทั้งหมด พวกเขา ได้ทุ่มเทงบประมาณทั้งหมด เพื่อ กำจัด บุคคล ที่ไม่จงรักภักดี มีวงไฟเย็นเป็นหัวหน้า ใช่ไหมวะ
ใช่เฮ้ย
ใช่ และสิ่งที่มันทำนั้น ได้ส่งผลกระทบต่อพระราชวงศ์จักรีจากอปีไม่ใช่
จักรี
จักรี
ครับ
เป็นอันมาก
ครับ
ตรงจุดตรงใจตรงหัวตะปู ดังนั้นคณะคสช.ได้ทุ่มเทความพยายามอย่างถึงที่สุด ส่งมือดีตีนดีแต่สมองไม่ค่อยดี เข้ามาทำทุกอย่าง เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะ เกิดความกลัว จึงได้สั่ง ครั้งนี้ จะต้องกำจัด ไอสถานีอะไรไทยเล็บ
ไฟเย็น
เพื่อสถาปนา สาธารณรัฐให้จงได้
ครับ
ดังนั้น เนื่องจาก มีพระสงฆ์นิกรหลายท่านเป็นห่วง และเพื่อความสบายใจของทุกๆฝ่าย ข้าพเจ้าจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยุติการกระจายเสียงไว้ชั่วคราว และจะได้ดำเนินการจัดการ ในช่วงเปลี่ยนผ่านราชการนี้ ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะปลายและระยะสุดท้าย ก่อนสวรรคตใครเขียนไว้เนี่ย และข้าพเจ้าสัญญาว่า ปีหน้า รบกันแน่ ขอให้ทุกฝ่าย เตรียมให้พร้อมที่สุด เพราะสถานการณ์ที่เลวร้าย มันกำลังทวีความรุนแรง เข้าไปทุกที ในการนี้ ข้าพเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ว่า ถ้าพวกท่านเตรียมการได้พร้อมเพรียงมากเท่าใด ก็จะช่วยระงับความสูญเสียให้น้อยลงมากเท่านั้น และถ้าพวกท่านสามารถเตรียมพร้อมได้จริงๆแล้ว รับรองว่าไม่ต้องรบ เพราะ กูหนีก่อน ชนชั้นสูงได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อประชาชนพร้อมเมื่อไหร่ พวกมันจะหนีทันที ตอนนี้ เท่าที่ข้าพเจ้าได้ทราบมา ก็ได้มีการขายทรัพย์สมบัติไปสมควรไม่มากไม่มาย แค่ประมาณ 99.99% แต่พวกท่านพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ไม่มีที่ไป เพราะฉะนั้นอย่างไรเสีย ก็ขอให้เตรียมการให้ดี จึงประกาศให้ทราบทั่วกัน ขอให้สบายใจได้ว่า คนที่จงรักภักดีต่อพระราชวงศ์ไม่ต้องเป็นห่วง เตรียมแพ็คกระเป๋าหนีไว้หมดแล้วสวัสดี
<laughs> อ่ะเอาแค่นี้แหละครับคุณลุงก็ มีอะไรจะทิ้งท้ายอีกไหมล่ะก็มี คือพี่น้องแบบใจไม่ดีแกจะมีอะไรกำลังใจอะไรให้พี่น้องที่เขาเป็นแบบคิดถึงอ่ะคิดถึงบางคนแบบ ไม่ยอมไงแบบเคยฟังทุกคืนทุกคืนทุกคืนแล้วก็อยู่ๆก็มาหายไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรครับ
ระยะเวลายาวนานแค่ไหนฮะ
ก็คงไม่นานแล้วครับนะแต่จะกี่วัน กี่สัปดาห์บอกไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่า เราจะได้อยู่ คู่กันนานๆนะครับ คือที่จริงแล้วเนี่ย วิกฤตก็คือโอกาส อันนี้เป็นประหลอดวัดที่ดีว่าเราทำงานถูกมาถูกทาง กระแสต้านถึงเยอะ ถ้าศัตรูเราเฉยเราต้องดูแล้วนะทำอะไรผิดหรือเปล่าวะหลงทางหรือเปล่า ถ้าเราทำแล้วศัตรูมันอยู่ไม่ได้ มันกระส่ายกระสับมันต้องดิ้นรน ส่งมือที่ดีที่สุดแต่โง่ที่สุดของมันเนี่ย มากันเป็นฝูงเลยครับนะ ทั้งทัพภาค1 2 3 4มันมาหมดเลยเนี่ยนะ เพื่อจะมาจับคนที่พูดความจริงอะนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือเขากลัวความจริงนะครับ
อืม
เขาไม่ได้กลัวกองทัพเขากลัวความจริงเพราะพวกนี้จริงๆก็คือพวกหลอกลวงต้มตุ๋น พวกนี้มันแค่หลอก หลอกให้เรารักหลอกให้เราหลง ทั้งที่มันเกาะกินเราอะ ถ้าเปรียบแล้วเขาเป็นลูกทรพีเราเป็นคนเลี้ยงมันนะ แต่มันบังอาจเรียกว่ามันเป็นพ่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับไม่ต้องพูดอะไรมาก ถามว่าแต่ละคนชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
คนที่เคยรักเจ้ารักกษัตริย์ คนที่เคยขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ทุกวันนี้คุณยังอยู่ดีกันหรือ แล้วคุณไม่รู้ว่าประเทศไทยมันจะไหลไปทางไหน
อืม
ประเทศไทยต่อไปนะครับ จะต้องเหนือกว่าเกาหลีแน่ๆเพราะจะเป็นเกาหลีเหนือไปแล้ว เกาหลีใต้สู้ไม่ได้เขาเป็นเกาหลีเหนือ
ครับ
อาจจะเหนือกว่าเกาหลีเหนืออีก
ก็เกาหลีโคโลกเหนือไง
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันมีเรื่องที่จะต้องเล่าหลายเรื่องครับแต่ไม่อยากจะเล่า นะ เพราะว่าเวลาไม่มี ความเหลวแหลกนี่นะ คนพวกนี้คุณดูดีๆนะ เหมือนมันสัตว์ป่าที่หลงอยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะเหมือนไดโนเสาร์ คุณดูดีแต่ละคนราชวงศ์แต่ละคนนะครับคุณดูนะ วันนี้คุณดูรูปของจุฬาภรณ์ หรือคุณถั่วของเราเนี่ย มีพยาบาลเกาะซ้ายขวานะครับ คุณสังเกตดูที่เข่าพยาบาลจะแดงนะครับ ให้พยาบาลคลานเนี่ยนะ ไม่มีประเทศไหนครับ เมื่อวันอังคารที่แล้ว แฟนคลับโทรมาบอกนะครับว่า ไปงานฉลองของกษัตริย์เบลเยียมสละราช เขาจัดธรรมดามากครับ ทุกประเทศในโลกนี้กษัตริย์เป็นคนหมดนะครับยกเว้นประเทศไทย กษัตริย์ประเทศไทยมันไม่ใช่คนครับมันเป็นเทพ และประชาชนก็ไม่ใช่คนครับแต่เป็นขี้ฝุ่นใต้ตีน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วเราทำไมจะต้องมาแบกรับเนี่ย ความเหลวแหลกนะครับ ไม่อยากจะพูดสิริวัณวลีนี่ก็มีสามีเป็นฝรั่งเศส แข่งกันมีสามีกับองค์พา เวลาไปต่างประเทศนะครับ ก็ไปซื้อใบประกาศเนี่ย นะไปซื้อใบประกาศ อะไรเนี่ยครับที่เขาส่งมาเนี่ยครับ วิเวียนเวสต์วูดเนี่ย ไปซื้อมาไม่ได้เรียนครับ แล้วก็สั่งทำกระเป๋าหลุยส์วีตองแล้วก็ซื้อเองสั่งเองซื้อเอง ถลุงเงินผลาญเงิน โสมสวลีที่ไปโดนจับผงขาวเนี่ย ออกมาได้3 คน ต้องจ่ายเงินคนละ 4,000 ล้านบาท ฝรั่งเศสเขาถึงปล่อยออกมาได้นะครับ แล้วตอนเสียเนี่ยนะที่ไปเสียทีโดนจับไอ้เครื่องบินเนี่ย เสียหายทั้งหมด 3,000 ล้านยูโรนะครับเนี่ย อันนี้ข้อมูลที่ต่างประเทศเขาแจ้งมาให้ทราบ คนพวกนี้มันเอาประเทศทั้งประเทศไปแลกกับ ไอ้คดีขนผงขาวของมันน่ะ มัน ทำทุกอย่างนะครับ ล้างผลาญประเทศนี้ เสร็จแล้วคุณจึงไปต้องก้มกราบมันอีก มันทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย มันทำตัวกลายเป็นต้นตอของความชั่วช้าชั่วร้ายในประเทศนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะไปเป็นศัตรูกับเขานะ แต่เขาต่างหากที่เหยียบย่ำเรา จนณวันนี้เนี่ย คุณจะต้องใส่ชุดดำ คุณจะจัดงานบันเทิงไม่ได้ คุณจะต้องเศร้าไปตลอดชีวิต แล้วความเป็นคนของคุณอยู่ที่ไหน อนาคตลูกหลานไทยอยู่ที่ไหน ตรงนี้แหละครับ เราไม่ได้เลือก ว่าจะไปทางไหนนะ เพราะเขาไม่ให้เราเลือกนะครับ เรามีทางเดียวว่า จะสู้ แพ้ชนะไม่รู้ครับคุณจะสู้ ถ้าคุณไม่สู้คุณก็ตายอย่างเดียว เราไม่ได้เลือก เขาเลือกให้เราแล้ว เขาเลือกให้เรามานานแล้วด้วยนะครับ ก็ขอให้ ใจเย็นมีสติ ช่วงเวลานี้ อาจจะมีอะไรฟังน้อยลง แต่ขอให้พี่น้องลงมือปฏิบัติกันมากขึ้น สมัครสมานสามัคคี หาหมู่หาพวก ให้รู้ว่าใครเป็นใคร ใครที่ต้องการยืนด้วยลำแข้ง ใครที่เบื่อการคุกเข่า ก็มารวมกันครับ รวมกัน ถ้าเราพร้อมมากที่สุด คงไม่มีการนองเลือดครับเพราะมันหนีกันหมด แต่ถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยมันจะยุ่งนะครับนะ ขอให้เราพร้อมให้มากที่สุดครับ วันเวลาเราไม่รู้นะครับ แต่มันใกล้แล้ว แม้แต่พระในวัดใหญ่ๆก็บอกผมมาว่าปีหน้า แน่นอน แล้วที่จริงอะนะ เขาวางแผนสังหารทั้งวางยาทั้งลอบยิงมาหลายครั้งแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นพระเขาทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่ มันหมดเวลาแล้วอ่ะ ใครจะไปหวังอะไรเรื่องของเขาครับนะ กบเลือกกบครับกบจะไม่เลือกนกกระสา จะต้องเป็นระบอบสหรัฐและก็เป็นสหพันธรัฐนะครับ จะไม่ต้องมีกษัตริย์ไม่ต้องมีเทวดา คนทุกคนคือคนเท่าเทียมกันหมด ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอบคุณคุณลุงสนามหลวงมากนะครับแล้วก็คงจะยืนหยัดสู้ไปด้วยกันอีก บ้างเว้นกันไปสักพักหนึ่งฮะแล้วก็เราคงจะกลับมาใหม่นะครับช่วงนี้พักสักแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับไฟเย็น Musical Special ครับ
ไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบ ถ้าฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะท้อมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ถ้าฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพี่ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ขอพี่ตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง